พี่น้อง
มันได้มือละร้อยอยู่เดะนำเขามือละสามเหรียญสี่เหรียญ
แม่นแม่ฮันนี่ แม่ฮันนี่ว่าสิอั่นสิเปลี่ยนลงกรุงเทพก็เป็นแม่ฮันนี่
บ่ต้องเปลี่ยนลงกรุงเทพเริ่มวันที่นี่เปลี่ยนเลยออกงานมื้อแรก
เออนั่นล่ะเข้าบ้านนี่ล่ะแม่นน่ะ
ออกมาก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนชุดพร้อม
อืม อืม เออ
ถ้าได้ได้
มื้อนี้เขาลงเป็นคลิป เจ้าหาเว้าพื้นคนใส่กล้อง โอ๊ย พี่น้องนี่ ว่าแต่มาพ้อกัน ความเป็นแม่ใหญ่วิทย์นะ ฉายาแห่หอกระจายเสียง หอกระจายข่าว แห่งสำนักงานหมอลำใจเกินร้อย ไปอยู่วงใดเลาคือสิเว้าพื้นแต่คนเนาะ โอ้ แม่ใหญ่วิทย์ นี่แม่ต้อยก็เป็นนำเขา เอ้า อันนี้เว้าอีหลีเด้อหั้นบ่แม่นซ้อมเดะนั่น นี่คือเว้าอีหลีเดะนั่น เออ คันได้พ้อกัน คันได้เว้าพื้นคนน่ะ บ่มีไผเท่าอีหลี อืม เอ้า เงี่ยงหูฟังพี่น้อง อืม อุ๊ย ต้อยแฮ่งคัก เอ้า พู้น อ้าว พู้น คักหลาย
เด็กหน่อยไปหาแต่
นั่น นั่น
อุ้ยยังมาเจ็ดโล้เจ็ดโลยังมาเจ็ดโล
โอ เออ เว้าพื้นหัวหน้าแท้แท้กูว่านั่นนี่ โอ๊ย ไปแล้วพี่น้อง